สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Alternate Gamer ช่องเกมที่จะพาเพื่อนๆสนุกกับเกมไปพร้อมๆกับการสร้างรายได้กันนะครับ หลังจากที่รอกันมาอย่างยาวนาน ทางมาเบกได้ออกมาแจ้งวันเวลาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าตัวแร่อิเนเทรียมของเกม A3 ที่เราเพย์กันมาหลายเดือน และก็ตั้งตาคอยที่จะ earn กันมาอย่างยาวนาน จะเปิดตัวให้เทรดในวันที่ 26 เมษายนนี้แล้วนะครับ ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ถ้าตลาดเปิดแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มอีกก็เป็นได้ครับ ยังไงเพื่อนๆก็รอชมวันที่ 26 เมษายนนี้นะครับ ตรงเนี้ยพอตลาดมันเปิดแล้วอะผู้เล่นอาจจะเข้ามาเยอะ อาจจะทำให้ดันเจียนในการขุดแร่เนี่ยมันหนาแน่นขึ้น การฆ่ากันในดันเจียนก็จะบ่อยขึ้น วันนี้ช่องเราก็เลยจะมาแนะนำวิธีการทำตัวละครของเราให้เทพขึ้นเบื้องต้นทำกันยังไง ไปชมกันเลยครับ เทคนิคง่ายๆเลยที่เราใช้กันเพื่อนๆสามารถนำไปทำตามได้เลยนะครับ ถ้าเราอยากเทพเนี่ยให้เราไปดูคนเทพๆในเซิร์ฟของเราเป็น guideline ถ้าเพื่อนๆเล่นอาชีพไหนเนี่ยก็ให้ไปดูอาชีพนั้นๆเป็น guideline ได้เลยครับ อย่างตัวละครของเราเป็นตัวสกอร่าใช่ไหมครับ เราก็ไปดูสกอร่า เราจะเห็นว่าสกอร่าเนี่ยตัว top ในเซิร์ฟเราเนี่ยพลังจะอยู่ที่ 16 ล้านเลย แล้วก็อุปกรณ์เขาเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นเซตเทพเจ้า IV ทั้งหมดเลย แสดงว่าถ้าเราอยากเทพอย่างแรกเลยเราควรจะต้องทำเซตเทพเจ้า IV ครับ ดังนั้นขั้นแรกที่เราจะทำตัวให้เทพได้ ก็คือจะต้องทำเซต IV เทพเจ้าดาวนะครับ การทำชุดเซตอุปกรณ์เทพเจ้านะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องมีวัตถุดิบก่อน ก็คือเซต IV ตำนานดาว 3 ชิ้น ส่วนรายละเอียดการทำเซตตำนานดาว การหาวัตถุดิบ การเปลี่ยนเซตเปลี่ยนออฟต่างๆ สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่คลิป EP 6 เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะทำการถ่ายทอดตัวตีบวกของอุปกรณ์เซตเก่านะครับ มาลงเซตที่เราจะสร้างเป็นตัวเทพเจ้ากัน ตัวบวก 40 นะครับ ก็จะย้ายมา และหลังจากนั้นเราจะทำการสร้างเซตอุปกรณ์เทพเจ้ากันนะครับก็คลิก ไปตัวที่เราจะต้องการสร้าง กดไปที่โรงตีเหล็กนะครับแล้วก็กดไปที่ จุติเทพเจ้า กดลงทะเบียนเลยและหลังจากนั้นก็ใส่อุปกรณ์เซต IV อีก2ชิ้น แล้วก็กดจุติเทพเจ้าใช้ 1,000 เพชรนะครับเพชรขาวหรือเพชรฟ้าก็ได้ กดฟึบ กดจุติเทพเจ้าเราก็จะได้เซต IV เทพเจ้ามากัน นี่นะครับ เรียบร้อย ถัดมาเป็นการทำตัวให้เทพด้วยเซตประดับ IV เทพเจ้า การทำประดับ IV เทพเจ้าเนี่ยจะแตกต่างกันกับการทำชุดอุปกรณ์เทพเจ้านะครับ เพราะว่าตัวประดับ IV เทพเจ้าเนี่ยมันต่างกันตรงออฟหลักของประดับตรงนี้เราจะไม่สามารถรีหรือเปลี่ยนได้เลย ดังนั้นก่อนที่เราจะไปสร้างเซต IV เทพเจ้าเนี่ยให้เราดูออฟตรงนี้เป็นหลักก่อนนะครับ ส่วนออฟตรงนี้ครับ option เครื่องประดับแล้วก็ option ข้างล่างตรงเนี้ยเราสามารถรีได้ทีหลัง แต่ตรงนี้สำคัญเลยครับ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ดังนั้น เราอยากเล่นเป็นสายป้องกันเวท แม่นยำเวท เราก็เลือกสร้างไปเลยนะครับ สมมุติว่าเรา รู้สึกว่ามีออฟดี โอ้วีรชนอันนี้ออฟดีมากเลยอยากได้สายกายภาพ เราก็ทำขึ้นไปตั้งแต่ตัววีรชนขึ้นไปเป็น โบราณเป็นตำนานขึ้นไปสร้างเพื่อเป็นเซต IV อย่างนี้นะครับ อย่าไปเลือกแบบโอเคฉันมีโบราณ อันนี้เอาอันนี้แหละเอาจากโบราณ อันนี้มันจะทำให้เราเสียเปรียบตอนท้ายเกมนะครับ เราควรจะต้องเลือกให้ตรงสายแล้วก็พลังให้มันโอเคเลยแล้วก็สร้างขึ้นไป ดังนั้นขั้นแรกเลยเนี่ยเราควรที่จะดู option ก่อนเป็นหลักแล้วก็เลื่อนขั้นขึ้นไป ไม่ต้องสนใจออปที่ดีที่สุดจากตัว ขั้นระดับที่สูงที่สุดนะครับ เพราะว่าออปดีมีชัยไปกว่าครึ่ง มันเปลี่ยนทีหลังไม่ได้ครับ การทำเซตประดับเทพเจ้าดาวนะครับ เราจะต้องมีวัตถุดิบก็คือเป็น เซตตำนานดาวขั้น3 1ชิ้น แล้วก็ขั้น2อีก2ชิ้น เราถึงจะทำเซต ประดับเทพเจ้าดาวได้นะครับ เรามีวัตถุดิบอะไรเราก็ค่อยๆเลื่อนขั้นขึ้นไปนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราจะสร้างเซต ขั้น1 2ชิ้นก่อน ก็เลือกตำนาน1ชิ้น แล้วก็โบราณอีก3ชิ้น สร้างออกมาเราก็จะได้เซตขั้น1 1ชิ้น ถัดมาเราก็จะสร้าง เซตขั้น1อีก1ชิ้นครับ เลือกตำนาน1โบราณอีก3นะครับ ก็จะได้ออกมาเซตขั้น1อีก1ชิ้น และหลังจากนั้นเราจะ ทำเซตขั้น2นะครับเซตขั้น2เนี่ยเราก็จะ สร้างโดยใช้เซตขั้น1 1ชิ้น แล้วก็ เลือกเซตขั้น1 1ชิ้นแล้วก็เลือกตำนานอีก1ชิ้นเราก็จะได้เซตขั้น2นะครับ มาเป็นวัตถุดิบหลัก ที่จะเลื่อนขั้น ก็ได้เซตขั้น2 1ชิ้น ถัดมาทำเหมือนเดิมเลยครับเซตขั้น1กับตำนาน1ชิ้น ก็จะได้ออกมาเป็นเซตขั้น2อีก1ชิ้น วัตถุดิบเราก็ครบเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการสร้างเซตเทพเจ้า IV ได้เลยนะครับ เซตขั้น3 1ชิ้นขั้น2อีก2ชิ้น สามารถกดจุติได้เลย เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้เซตอุปกรณ์เทพเจ้า IV สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำประดับเทพเจ้าไปแล้วแต่ตัวประดับ ของเราเนี่ยมีรูใส่หินมนตราน้อย ตรงเนี้ยประดับมันจะมีความพิเศษนะครับเราสามารถเพิ่มช่องใส่หินมนตราได้ด้วยจะทำได้แค่ตัวประดับนะครับตัวอาวุธชุดอุปกรณ์เนี่ยไม่สามารถทำได้ แต่ว่ามันมีข้อแม้ก็คือเราจะต้องใช้เพชรขาว 3,000 เพชรในการทำนะครับวิธีทำก็คือกดไปที่ตัวประดับ แล้วก็ไปตรงโรงตีเหล็กตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวถ่ายทอดช่อง หลังจากที่เราเข้ามาแล้วมันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับหน้าต่างเนี่ยมันบอกว่าเราจะต้องมี อุปกรณ์วัตถุดิบถ่ายทอด โดยอุปกรณ์วัตถุดิบถ่ายทอดเนี่ยจะต้องเป็น ประดับตั้งแต่ระดับตำนานขึ้นไป มีช่อง2ช่องขึ้นไป2ช่องในที่นี้หมายถึง2ช่องที่เป็นสีธรรมดานะครับไม่รวมสีลุ้งเพราะว่าสีลุ้งเนี่ยมันจะไม่ถูกถ่ายทอด ก็ดูจากเดิมๆของเรานะครับตัวเซตเทพเจ้าของเราเนี่ยมีช่องใส่หินบนตาเป็นสีธรรมดา1อันแล้วก็มีช่องสีลุ้ง1อันถ้าเราถ่ายทอดเนี่ยครับ สีช่องสีธรรมดาเนี่ยมันก็จะถูกถ่ายทอดมาจากเดิมมี1อันนี้ถ่ายทอดมาก็จะเป็น2แล้วก็ช่องสีลุ้งอีก1ก็จะเป็น3ดังนั้นนะครับแนะนำขั้นต่ำไอตัว ประดับที่เราจะเอามาถ่ายทอดเนี่ยควรจะต้องมี3รูนะครับเพราะว่าเราถ่ายทอดมาปุ๊บเราก็จะได้มีช่องสีธรรมดา3ช่องแล้วก็ช่องเดิมเป็นช่องสีลุ้งอีก1ก็จะเป็น4ช่อง การทำตัวให้เทพอย่างสุดท้ายเลยนะครับที่ไม่ควรพลาดเลยเนี่ย ก็คือการทำ อุปกรณ์สวมใส่ โซลิงเกอร์เทพเจ้านั่นเองนะครับเนี่ยเราดูจากคนที่เป็น top เซิร์ฟ สังเกตว่าโซลิงเกอร์ของเขาเนี่ย จะมีแต่อุปกรณ์ระดับเทพเจ้าทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นใครที่อยากทำตัวให้เทพเนี่ยก็ไม่ควรพลาดที่จะสร้างตัวอุปกรณ์เทพเจ้ากันตัวอุปกรณ์เทพเจ้านะครับสร้างได้โดยการที่เอาอุปกรณ์ธรรมดาเลเวลเต็ม max 50นะครับ1อันมาใช้ตีบวกเพิ่มกับอีก3อันนะครับแล้วก็ ทำการจุติอย่างถ้าเราอยากได้เสื้อเป็นเทพเจ้าเราก็เอาเสื้อตั้งนะครับแล้วก็เอาอุปกรณ์อีก3ตัวมาบวก แล้วก็ทำการจุติ เราก็จะได้ตัวเสื้อ อุปกรณ์สวมใส่ที่เป็นระดับเทพเจ้า ออกมานะครับ นี่นะครับเป็นตัวเสื้ออุปกรณ์ของโซลิงเกอร์ ระดับเทพเจ้า อย่างตอนแรกเนี่ยเราตีบวกไว้ เราตีบวกตัวเสื้อไว้บวก3ใช่ไหมครับพอเราเอามาทำการจุติแล้วเนี่ยตัวบวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่ตีบวกไว้แล้วอ่ะก็แนะนำให้เอาอุปกรณ์ที่ตีบวกมาเป็นตัวตั้งต้นได้เลยถ้าเราอยากจะสร้างตัวอาวุธตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้เลือกอุปกรณ์นั้นๆนะครับในการเป็นตัวตั้งต้นที่จะทำการจุติ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีทำตัวให้เทพเบื้องต้นในแบบของ Alternate Gamer สำหรับวันที่ 26 นี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่รอขายแร่กันอยู่ก็อย่าลืมไปขายแร่เป็นคนต้นๆเลยนะครับไปลุ้นกันว่า1 Enetrium เนี่ยจะเท่ากับกี่มาเบกกันส่วนท้ายคลิปนะครับเรามีโค้ดแจกชุดนักเรียนมาให้เพื่อนๆอย่าลืมดูท้ายคลิปด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ